สมาธิแล้วก็ โยมก็บอกจิตดิฉันนะคิดแต่เรื่องโมโหเรื่อยเลยนี่จิตมันไปงั้นเราให้นั่งรู้ลมหายใจมันไปคิดเรื่องโกรธไม่พอใจใช่ไหมเพราะนั้นเวลาโยมนั่งรู้ลมหายใจเนี่ยลมคืออะไรลมคือรูปพระศาสดาตรัสไว้เองพระองค์ตรัสว่าลมหายใจเข้าและลมหายใจออกนั้นคือกายอันหนึ่งในกายทั้งหลายเห็นนะลมคือกายเพราะนั้นเวลาโยมรู้ลมโยมไม่ต้องไปกังวลเอ๊ะฉันยังไม่ได้พิจารณาผมขนเล็บฟันหนังเลยหรือกระดูกน้ำเหลืองน้ำเลือดไม่ต้องนะยังอยู่กับลมเนี่ยพระศาสดาอธิบายจนกระทั่งเข้าวิมุตติได้เลยไม่ต้องอย่างอื่นนั้นยืนยันโดยคำพระศาสดาว่าลมคือกายกายคือลมลมหายใจเข้าและลมหายใจออกนั้นเป็นกายอันหนึ่งในกายทั้งหลายเพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้ ภิกษุนั้นย่อมชื่อว่าเป็นผู้ตามเห็นกายในกายอยู่เป็นประจำเห็นนะ นั้นตามเห็นกายในกายไม่ใช่โยมต้องพิจารณาธาตุดินอย่างเดียวอยู่กับลมก็ได้และเรียกว่าผู้นั้นกำลังทำความเพียรเผากิเลสโยมอยู่กับลมนี่เผากิเลสแล้วนี่เผากิเลสเพราะจิตมันอยากจะเคลื่อนออกไปเห็นนะเพราะนั้นโยมรู้ละรู้จักละลมคือรูปจากนั้นรู้ลมไปมาปุ๊บไปคิดเรื่องอดีตความจำได้หมายรู้พระเจ้าเรียกอะไรสัญญาเห็นนะสัญญาเกิดเวลาโยมไปคิดสัญญารูปจะดับจิตจะดับจากรูปคือลมหายใจแล้วจิตดวงใหม่จะไปเกิดในสัญญาโยมเพลินไปสัก1 นาทีโยมดึงกลับมาอีกสัญญาจะดับ ลมจะเกิดรูปนามเกิดดับแล้วแค่นี้เองเห็นไหมพระเจ้าอธิบายด้วยพระองค์เองในเรื่องของอาหารสี่ในเรื่องกัปพลีอาหารสี่ตั้งแต่กัปพลีกาลาหารผัสสาหารมโนสัญเจตนาหารวิญญาณอาหารแล้วอธิบายในวิญญาณอาหารว่ารูปนามเกิดดับแค่นี้ใครเห็นแค่นี้อริยสาวกผู้นั้นเนี่ยกำหนดรู้การเกิดดับของรูปนามได้แล้วแค่นี้เองโยมรู้จักอะไรรูปสัญญาดึงมาลมสักพัก ไปคิดอนาคตสังขารดึงกลับมารู้ลมสักพักหนึ่งไปสุขทุกข์พอใจไม่พอใจอีกแล้วดึงกลับมาลมจิตจะวนอยู่แค่สี่ธาตุนี้วิญญาณขันธ์จะวนรู้อยู่แค่รูปเวทนาสัญญาสังขารตรวจได้เป็นปัจจตังของแต่ละคนเห็นไหมว่าสิ่งเหล่านี้มีอยู่ในตัวของเราซึ่งคำถามนี้ไม่น่าเกิดเลยเห็นนะมันแปลกไหมมันเป็นเรื่องของเราแต่เราไม่รู้เพราะเราไม่รู้บัญญัติศาสดาไม่รู้ความหมายแห่งสัญญาไม่รู้ความหมายแห่งสังขารไม่รู้ความหมายแห่งเวทนานะก็มีอยู่กับเราอยู่ตลอดเวลาพระตถาคตจึงบอกว่าพระองค์พูดในเรื่องที่ตัวเราเนี่ยมีไม่ได้พูดในเรื่องที่ตัวเราไม่มีเรามีอยู่หมดเลยนั้นศาสดาจะเป็นคนบัญญัติชื่อของธรรมชาติต่างๆและโยมไปบัญญัติใหม่ไม่ได้เลยนะธรรมะชั้นลึกถ้าโยมไม่ใช้บัญญัติศาสดาจะสับสน อธิบายต่อไม่ได้โยมจะหมดคำพูดหมดบัญญัติที่จะใช้เพราะนั้นพระเจ้าจึงบอกอย่าบัญญัติใหม่ตถาคตเป็นคนบัญญัติตถาคตย่อมรู้พร้อมเฉพาะถึงพร้อมเฉพาะซึ่งธรรมธาตุนั้นครั้นรู้พร้อมเฉพาะแล้วถึงพร้อมเฉพาะแล้วย่อมบอกย่อมแสดงย่อมบัญญัติย่อมจำแนกแจกแจงย่อมทำให้เป็นเหมือนการหงายของที่คว่ำพระองค์จะเป็นคนแจกแจงแจกแจงออกไปธรรมชาติอะไรไปทีละเรื่องทีละราวจนโยมค่อยๆเข้าใจสาวกค่อยๆเข้าใจไปตามลำดับใครจะอธิบายธรรมธาตุในโลกธาตุนี้ได้ทั้งหมดได้ดีได้เก่งอย่างพระศาสดาไม่มีไงโยมไม่มีพระองค์จึงบอกอย่าฟังคำคนอื่นฟังคำตถาคตคนเดียวนั้นถ้าโยมไม่ฟังคำตถาคตหมดสิทธิ์เลยโยมจะไม่เข้าใจเรื่องพวกนี้แล้วบัญญัติศาสดาไม่ยากเกินไปมันคือความจริงยากง่ายต้องเอามาทีหลังต้องเอาเรื่องความจริงมาก่อนความจริงอยู่ที่ไหนใช่ไหมพุทธวจนะนี่เป็นอย่างนี้นะเพราะนั้นตรงนี้โยมก็นั่งดูไปดูมาก็เห็นครบละขันธ์ 5 วิญญาณคือผู้รู้ลมหายใจเข้าออกไม่มีความรู้อะไรใครรู้ว่าลมไหลเข้าไหลออกวิญญาณเพราะฉะนั้นพระศาสดาจึงไม่เคยสอนเรื่องคำบริกรรมเลยทั้งชีวิตถ้าโยมเจอพระศาสดาสอนเรื่องคำบริกรรมเอาพระสูตรมาให้อาตมาดูด้วยอาตมาจะเปลี่ยนคำสอนเดี๋ยวนี้แต่ถ้าไม่เจอโยมเปลี่ยนไหม ใครใช้อยู่โยมกล้าเปลี่ยนไหมเปลี่ยนตามพระศาสดากันเดี๋ยวนี้เลยโดยอาศัยตำราเดียวคือบาลีสามรัฐและตรวจได้วินาทีเดียวเดี๋ยวนี้ใช่ไหมแลกกันไหม อาตมาให้โยมเปลี่ยนหรือจะอาตมาจะเปลี่ยนแลกกันก็ได้โยมค้นคว้ามาเลยถ้าโยมเจอว่าศาสดาเจ้าชายสิทธัตถะเคยสอนคำบริกรรมงัดพระสูตรมาเลย ใช่ไหม แล้วเรามาเปลี่ยนกันนั้นถ้าเคยสอนสารีบุตรท่องคำบริกรรมอย่างนี้อย่างนี้นะอ้าวเรามาทำกันก็ในเมื่อไม่สอนเราก็ไม่เติมบัญญัติไม่บัญญัติสิ่งที่ไม่เคยบัญญัติไม่เพิกถอนสิ่งที่บัญญัติไปแล้วต้องจำอย่างขึ้นใจตรงนี้เพราะฉะนั้นถ้าโยมมีคำบริกรรมโยมจะไม่รู้จักผู้รู้เลยสักทีโยมจะรู้จักแต่ผู้คิดโยมนั่งคิดคำบริกรรมตลอดคิดตลอดเลยพระพุทธเจ้าให้รู้จักจิตตสังขารการปรุงแต่งของจิตการคิดแล้วทำจิตตสังขารให้ลำงับสงบหยุดเข้าใจไหม ในอานาปานสติสูตรรู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิตตสังขารแล้วทำจิตตสังขารให้ลำงับหยุดการปรุงแต่งจนรู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิตต่อไปลองดูต่อไปพอจิตตสังขารระงับโยมจะรู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิตจะก้าวเข้าไปสู่จิตตานุปัสสนาเพราะนั้นการรู้ลมหายใจเข้าออกเนี่ยจิตรู้ลมเนี่ยพลิกไปได้4มุมโยมโฟกัสไปที่ลมหายใจจะเป็นกายานุปัสสนาและทำอันเดียวก็หลุดพ้นได้ไม่ต้องวิ่งไปทำเวทนาจิตตาธรรมาก็ได้พระศาสดาอธิบายเองเลยว่ารู้ลมหายใจเข้าออกสติปัฏฐานกายาบริบูรณ์ยังไงโพชฌงค์บริบูรณ์ยังไงวิมุตติเกิดขึ้นได้ยังไงแล้วย้อนกลับมาอธิบายใหม่นะเธอรู้ลมหายใจนะและถ้าเธอพลิกมุมไปว่า การทำในใจเป็นอย่างดีต่อลมหายใจเข้าและลมหายใจออกนั้นเป็นเวทนาอันหนึ่งในเวทนาทั้งหลายเพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้ภิกษุนั้นย่อมชื่อว่าเป็นผู้ตามเห็นเวทนาในเวทนาทั้งหลายอยู่เป็นประจำเห็นเวทนาในเวทนาอธิบายด้วยลมหายใจอีกแล้วเห็นไหมแล้วก็อธิบายต่อไปถึงสติปัฏฐานบริบูรณ์โพชฌงค์บริบูรณ์วิมุตติบริบูรณ์แล้วพระศาสดาย้อนกลับมาอธิบายลมหายใจใหม่ว่าถ้าเธอพลิกไปดูมุมของรู้พร้อมเฉพาะซึ่งจิตถ้าเธอเห็นว่าจิตเธอกำลังรู้ลมนี่เป็นจิตตานุปัสสนาพระองค์ใช้บทพยัญชนะว่าเราไม่กล่าวอานาปานสติว่าเป็นสิ่งที่มีได้แก่ผู้มีสติอันลืมหลงไม่มีสัมปชัญญะเพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้ภิกษุนั้นย่อมชื่อว่าเป็นผู้ตามเห็นจิตในจิตอยู่เป็นประจำดูจิตดูอย่างนี้เห็นนะเพราะฉะนั้นถ้าโยมไปคิดอยู่โยมจะรู้จักจิตไหมไม่รู้จักโยมจะรู้จักแต่ผู้คิดไม่รู้จักผู้รู้ที่รู้ลมอยู่เฉยๆเห็นนะนี่เป็นเหตุผลง่ายๆทำไมพระเจ้าไม่เคยสอนคำบริกรรมเพราะโยมจะไม่รู้จักผู้รู้สาวกมาแต่งเองเรื่องคำบริกรรมเนี่ยมาแต่งกันเองนะในยุคหลังๆเพราะนั้นถ้าโยมเห็นว่าผู้รู้ฉันกำลังรู้ลมนี่เป็นจิตตานุปัสสนาและเธอกำลังทำความเพียรเผากิเลสแต่ถ้าใครเห็นความไม่เที่ยงจางคลายดับไม่เหลือสลัดคืนจิตที่กำลังรู้ลมแปลเปลี่ยนฟับปั๊บไปเกิดตรงนั้นดับตรงนี้เกิดตรงนี้ดับตรงนี้เกิดตรงนั้นคนนี้จะเป็นธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานเห็นความไม่เที่ยงจางคลายดับไม่เหลือสลัดคืน นี่เห็นความไม่เที่ยงอยู่เป็นประจำความจางคลายอยู่เป็นประจำความดับไม่เหลืออยู่เป็นประจำสลัดคืนอยู่เป็นประจำเป็นผู้ตามเห็นธรรมในธรรมเห็นไหมอาตมายืนยันโดยคำพระศาสดาตลอดไม่มีคำสาวกไม่เอาอาจารย์คนไหนก็ไม่เอาพระศาสดาอันดับหนึ่งเก่งที่สุดนั้นโยมจะได้มั่นใจได้เลยว่าใครจะพูดขัดจากนี้คุณนะต้องเปลี่ยนคำพูดไม่ใช่ให้ศาสดาเปลี่ยนคำพูดใช่ไหมพระศาสดาพูดมาก่อนคุณ 2,000 กว่าปีและคุณเป็นสาวกสาวกแปลว่าผู้ฟังคำสอนของศาสดานะ ไม่ใช่คิดเองอย่าพูดเอง